ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน มีข่าวดีจากงานที่ทำอยู่ จะมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ การเงินจะมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆเข้ามา ความรัก โอกาสได้พบรักกับคนใกล้ชิดที่ทำงานร่วมกัน สุขภาพระวังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สีนำโชคสีเขียวและสีฟ้า เลขนำโชคเลขแปด คนเกิดวันอังคาร การงาน งานหนักมากต้องมีความรับผิดชอบไม่อาจปล่อยวางให้คนอื่นทำแทนได้ การเงินหมุนเงินติดขัดไปหมด ต้องเร่งหาเงินเพื่อประคองธุรกิจให้รอด ความรักไม่ยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ทำให้อีกฝ่ายอึดอัดลำบากใจ สุขภาพระวังปัญหาช่องปาก สีนำโชคสีเหลือง เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขหก คนเกิดวันพุธ การงาน ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินมีรายได้จากการลงทุนเข้ามาเรื่อยๆ ความรัก นาทีนี้คุณมองแต่รูปร่างหน้าตาดีมีฐานะเท่านั้น สุขภาพระวังปวดข้อปวดเข่า สีนำโชคสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขศูนย์ คนเกิดวันพฤหัส การงาน มีความก้าวหน้าและมีภาระความรับผิดชอบในตำแหน่งงานมากขึ้น การเงินมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเยอะเช่นกัน ความรักให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชคสีขาวและสีดำ เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขสอง คนเกิดวันศุกร์ การงาน เหน็ดเหนื่อยท้อแท้หมดกำลังใจกับงานที่ทำอยู่เป็นอันมาก การเงินต้องแบกรับภาระส่วนตัวและครอบครัวเอาไว้ หยิบยืมใครก็ไม่ได้ ความรักจืดจางไม่ดูแลเอาใจใส่กัน สุขภาพระวังความเครียด สีนำโชคสีเขียวและสีขาว เลขนำโชคเลขสามและเลขเจ็ด คนเกิดวันเสาร์ การงาน ต้องมีสติอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานมากเกินไป การเงินมีรายได้เข้ามาทั้งงานหลักและงานเสริม ความรักเกินพอดีชอบจู้จี้จุกจิก ชีวิตส่วนตัวอีกฝ่ายมากเกินไป สุขภาพระวังความดัน สีนำโชคสีเขียวและสีทอง เลขนำโชคเลขสามและเลขห้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงานต้องใช้ความพยายามและความอดทนในการติดต่อประสานงานกับฝ่ายต่างๆเป็นอย่างมาก การเงินมีรายได้เข้ามาพอมีเก็บออมไว้บ้าง ความรักเพิ่งเริ่มคบกันค่อยดูกันไปยาวๆ สุขภาพระวังท้องเสีย สีนำโชคสีขาวและสีส้ม เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า